สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก่อนอื่นครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแอดมินเองก็มีข่าวเกี่ยวกับสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับ มาอัปเดตให้กับแฟนบอลทุกท่านได้มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นข่าวที่หนึ่งครับโซชามีการเลื่อนขั้นเทเดนเมนจี้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้ว ซึ่งในการเลื่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้นะครับเป็นไปตามแบบไม่มีกำหนดนะครับ โซชาเองก็ให้เทเดนเมนจี้นั้นได้เสื้อจากหมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเป็น สี่สิบสาม ซึ่งเทเดนเมนจี้นั้นมีการเปิดตัวกับชุดใหญ่ในศึกยูโรปาลีกที่สามารถเอาชนะ แอล เอ เอส เค ลินในเดือนสิงหาคม และก็ซึ่งโซชาก็ได้เผยแข้งรายนี้ว่าแน่นอนว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่ในใจเสมอว่าสโมสรนั้นจะต้องจัดหาผู้เล่นเพื่อยกระดับทีม และก็เทเดนเมนจี้นั้นทำให้ผมประทับใจอย่างแน่นอน เขาคือกองหลังที่เชื่อใจได้ และมีความแตกต่างในเวทีใหญ่อย่างแน่นอน นี่คือคำพูดของโซชาได้กล่าวไว้นะครับ แล้วคุณต้องทำได้อย่างแน่ใจว่าเขาพร้อมสำหรับสโมสรอย่างที่คุณได้เห็นที่อาแจ็คที่เล่นในลีกที่แตกต่างกัน แต่เทเดนเมนจี้นั้นพวกเขาต้องเป็นกัปตันตั้งแต่อายุเขา สิบแปด ปี คุณสามารถเห็นบางสิ่งที่พิเศษในตัวของเขา เทเดนเมนจี้มีบางสิ่งที่พิเศษในตัวของเขาเกี่ยวกับการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม และการรอโอกาสให้กับเขาได้ขึ้นมาตำแหน่งชุดใหญ่นั่นเอง และนี่คือ สาม สิ่งนะครับที่ทำให้ความมั่นใจในแฟนบอลนะครับว่าแข้งรายนี้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วจะทำให้ไม่ผิดหวัง เด็กท้องถิ่นและเส้นทางในระดับเยาวชน ไม่ว่าจะมีเชื้อชาติไนจีเรียแต่เมนจี้นั้นถือเป็นเด็กท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์ และเขาหมายมั่นปั้นมือจะเป็นฟุตบอลอาชีพจนเข้ามาร่วมอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบแปด โดยที่ตอนนั้นเขามีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น แล้วก็สตาฟโค้ชก็มองว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงมาก จนทำให้เจ้าตัวนั้นเป็นกัปตันทีมของรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีไปแล้ว ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ เขาได้ลงเล่นให้กับทีมระดับเยาวชนของยูไนเต็ดไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกม แล้วก็ยังลงเล่นในเกม เอฟ เอ Youth Cup ให้กับทีมอีกด้วยก่อนที่เขาจะรับเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเล่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในซีซั่นนี้ แล้วก็เขายังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง จนมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับแอตตานาอย่างน่าเสียดายในวันนั้น และเขาไม่ได้โดนเปลี่ยนลงสนามไป อย่างที่สองครับเคยร่วมงานกับวิลเลียมและก็กรีนวูดเบลลอนวิลเลียมกับเมสันกรีนวูดนั้นถือว่าเป็นนักเตะที่แฟนบอลให้มีความภาคภูมิใจอย่างมากเพราะทั้งคู่เป็นผลผลิตจากอาคาเดมี่ของสโมสรนั่นเองและตอนนี้ทั้งคู่ก็ดูที่จะมีแววรุ่งอย่างมากจนอาจจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมได้ในอนาคต ทั้งนี้เมนกี้เองก็เคยอยู่ในทีมเยาวชนชุดเดียวกันกับวิลเลียมและก็เมสันกรีนวูดมาแล้วทำให้พวกเขามีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่งแถมเจ้าตัวนั้นก็เคยถึงขั้นยกให้ทั้งสองคนนี้อยู่ในกลุ่มเจ็ดเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีในการร่วมอาชีพด้วยเหมือนอย่างทาฮิชอง อังเคิลโกเมส เจมส์ การ์เนอร์ ดิแลนส์ เลวิสและก็ดาจี รามาซานี แล้วก็อย่างที่สามครับแข้งนี้คือเป็นแรงบันดาลใจอยู่ไม่ไกล ถ้าเกิดไปถามนักเตะของเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ว่าพวกเขามองใครเป็นแบบอย่างมองเป็นไอดอลและแล้วก็หลายคนคงจะพูดถึงนักเตะที่ชื่อว่าพอล ป็อกบา แฮร์รี่ แม็กไกวร์หรือแม้กระทั่งมาคาเรฟอร์ดซึ่งเป็นเหมือนรุ่นพี่ของพวกเขาที่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมชุดใหญ่ได้แล้วอย่างไรก็ตามเมนจี้ไม่ได้มองถึงขั้นนั้นเพราะเมื่อไม่นานมานี้นะครับเขาให้สัมภาษณ์เองว่านักเตะที่เขามองเป็นแบบอย่างแล้วก็หวังที่จะเดินรอยตามนั่นก็คือวิลเลียมโดยเขาบอกว่าหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่นักเตะที่ผมมองเป็นแบบอย่างมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือเบลลอนวิลเลียมที่เขาลงเล่นในตำแหน่งใกล้เคียงกับผมเรามีความแตกต่างแนวรับทั้งคู่เราต่างก็เป็นแนวรับทั้งคู่การเดินทางของผมมันน่าเหลือเชื่อมากๆผมกับเขาอาศัยอยู่อย่างใกล้ชิดใช้เวลาเพียงห้านาทีก็เดินทางหากันได้แล้วเราต่างก็เป็นเด็กหนุ่มของท้องถิ่นและเขาก็ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้แล้วหลักความคิดความพยายามและความขยันของเขามันทำให้เขาไปไกลถึงจุดนั้นและมันเป็นเหมือนกับการบอกผมว่าอะไรหยุดยั้งนายเอาไว้อยู่หรือเบรนดอนเป็นแรงบันดาลใจชั้นยอดของผมดังนั้นเขาเลยเป็นแบบอย่างให้กับผมในตอนนี้ สำหรับข่าวต่อไปนะครับแฟนบอลอดไม่ได้เลยนะครับระดมทุนซื้อเจดอนซานโช แมทธิวเคลลี่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายหนึ่งโพสต์ใน ทวิตเตอร์ ส่วนตัวว่าเขาได้เปิดโครงการในเว็บไซต์หนึ่งนะครับเพื่อรวมทุนเป็นค่าตัวของเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษที่มีข่าวผูกพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานที่ยังไม่สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้เนื่องจากดอร์ทมุนด์นั้นมีการตั้งค่าตัวไว้ที่หนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์ คำอธิบายในโครงการในการรวมทุนของเจดอนซานโชแทนสโมสรอย่างแมทธิวเคลลี่ระบุว่าเอ็ดวูดเวิร์ด ซี อี โอ และตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความกระตือรือร้นในการหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่มีฝีเท้าดีพอเข้ามาทดแทนนานี่ที่ย้ายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ได้ส่วนเลนี่เจมส์นั้นที่คว้ามาจากสวอนซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงมีการเปิดโครงการเพื่อรวมทุนขึ้นมาเพื่อช่วยให้ปีศาจแดงนั้นสามารถคว้าตัวของเจดอนซานโชมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างโดยเร็วที่สุดก่อนที่ตลาดนักเตะในช่วงนี้มันจะปิดทำการวันที่ ห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ มิฉะนั้นเขาอาจจะต้องปวดหัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตอย่างมากเหมือนในซีซั่นที่ผ่านมานั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับยอดรวมทุนล่าสุดในตอนนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับซึ่งก็ยังคงอีกห่างไกลจากเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์นะครับตามที่ดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวไว้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีข่าวเคยตกลงสัญญารายละเอียดเกี่ยวกับส่วนตัวของเจดอนซานโชได้แล้วแต่ติดปัญหาตรงที่ไม่สามารถตกลงค่าตัวของดอร์ทมุนด์ได้ส่วนเกมในพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะลงสนามประเดิมนัดแรกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจากคริสตัลพาเลซนะครับวันเสาร์กันยายนนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับคำพูดของโซชาต่อเจดอนซานโชโอเลกนักโซชานั้นได้บอกกับเจดอนซานโชนะครับตามรายงานของดักส์ บาเดสสื่อดังของจากนอร์เวย์นะครับได้บอกกับนักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ด้วยตนเองว่าดิวใกล้จะลุล่วงแล้วซึ่งมันสวนทางกับช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยความยากลำบากพร้อมกับมีรายงานว่าโซชานั้นมีการติดต่อเพื่ออัปเดตกับแข้งรายนี้อยู่เป็นประจำ สำหรับข่าวต่อไปครับริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ให้สัมภาษณ์สับแหลกการทำงานของผู้บริหารปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมาเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์ทาง YouTube นะครับมีการสับแหลกการทำงานของผู้บริหารนำโดยเอ็ด วูดเวิร์ดซึ่งมีความแตกต่างอย่างราวฟ้ากับเหวเมื่อเปรียบเทียบกับการเสริมทัพของคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซีมีความแตกต่างในแนวการทำธุรกิจช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อเปรียบเทียบระหว่างเชลซีกับทีมของผมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่มีอะไรที่เล็ดลอดไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดที่คุณเห็นคือปัง ทุกอย่างลงตัว มีการพูดคุยเล็กน้อย ก็ปังปิดดีลสำเร็จและนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมและก็แฟนแมนยูทุกคนรู้สึกผิดหวัง มีการพูดถึงซานโชเมื่อหลายเดือนก่อนแต่มันยังไม่สำเร็จมันน่าผิดหวังสิ้นดีผมไม่ได้บอกว่าดีลนี้ง่ายนะแต่แฟรงค์แลมพาร์ดนั้นซึ่งเป็นเฮดโค้ชของเชลซีเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าการปิดดีลนั้นมันสามารถทำได้ถ้าคุณยอมจ่ายเงินแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นในแนวทางที่ถูกต้องนี่คือบทความของริโอ เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวทิ้งท้าย แล้วก็ข่าวสุดท้ายครับกูรูเชื่อผีถังแตกจนไม่สามารถมีงบช็อปนักเตะเพิ่มทีมเซอร์วุฒอดีตกุนซือแอสตันวิลล่าซึ่งทำหน้าที่นักวิจารณ์ให้กับช็อคสปอร์ตกล่าวว่าสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่เหลือเงินในการซื้อนักเตะเพิ่มแล้วก็ได้หลังจากที่ได้ตัวของดอนนี่ฟานเดอเบกมาร่วมทีมก่อนหน้านั้นในขณะที่แจ็คกิลลิตซึ่งเป็นกัปตันทีมของแอสตันวิลล่าเพิ่งต่อสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านั้นว่าเขาจะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่ๆเซอร์วุสแสดงทัศนคติว่า สถานการณ์ตอนนี้ทำให้เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลใหม่ๆไม่ได้เพราะไม่มีเงินช็อปนักเตะเพิ่มนั่นเองเพราะในกรณีของกิริตนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ไม่น่าพลาดได้แต่ท้ายสุดนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาต่อสัญญากับวิลล่าเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องคาดหวังว่าแกเรตเบลหรือเจดอนซานโชปีกตัวเก่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยที่ตกเป็นข่าวมาอย่างยาวนานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะถ้าหากมีเงินจริงนะครับก็ช็อปไปนานแล้วนะครับนักเตะสองคนนี้ทั้งนี้กิริตเองก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าการตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น ส่วนในกรณีของเจดอนซานโชนั้นสื่อหลายสำนักว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าตัวของเจดอนซานโชที่ราคาหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์ตามที่ดอร์ทมุนด์ได้ตั้งไว้ทำให้การเจรจาในครั้งนี้มันยืดยื้อและอาจจะยาวไปจนถึงใกล้ๆปิดฤดูกาลโดยไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน